ก็พระภิกษุสามเณรได้มาช่วยกันเตรียมติดตั้งป้ายผู้มีศรัทธาใจบุญร่วมสร้างศาลาโดมถวายวัดหนองหัวฟาน อันนี้ก็กำลังติดตั้งออกเชื่อมโครงสร้างเหล็กในการติดตั้งป้ายชื่อ ป้ายชื่อ วันนี้พระมีมาหลายรูปด้วยกันที่ออกเชื่อมอยู่นี้ก็เป็นพระนราธิป ชาครธรรมโม นามสกุลพิมายกลาง พระบวชใหม่ ก็ได้มาร่วมพัฒนาวัดวาอาวาส ติดป้ายผู้มีใจบุญร่วมสร้างศาลาโดม อนุโมทนาบุญด้วยกัน มีพระประเสริฐ ติสรโน พระวีรศักดิ์ สิริวัฒโก หลวงพ่อแดง ฐานะจาโร พระวิเชียร กตสาโร สามเณรวัชรินทร์ ทองแดงห่วง สามเณรเอฟ จักชื่อยังไง แล้วก็มีหลวงพ่อบูมมาให้กำลังใจ อ้าว ภาพนี้สวยครับ ภาพนี้สวยแล้วพ่อ <laughs> หลวงพ่อ <laughs> นี่เณรเอขึ้นเลยครับ เณรเอครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ จะได้ไปทดลองครับ ขึ้นสี่ อยู่บนสี่ อยู่ล่างสี่ครับ อยู่บนสี่ อยู่ล่างสี่นะครับ จะได้ทดลองเหล็กขึ้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงจะต้องมาตัดให้มันได้สัดส่วนก่อนนะครับ วันนี้ก็วันที่ 10 วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 20 ใช่ไหม วันนี้วันที่ 20 พฤษภาคมแล้ว 2565 หลวงพ่อแดง รูปไหน รูปไหนผอมๆ นะครับ อยู่บนนะครับ รูปไหนน้ำหนักได้เยอะให้อยู่ข้างล่างนะครับ เพราะจะได้ช่วยกันลากดึงขึ้นไป